แป๊บนึงนะขอคำถามใหม่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
รู้สึกยังไงที่แบบไม่สามารถฉี่ตามที่สาธารณะได้แล้ว
รู้สึกว่าห้องน้ำประเทศชาติไทยคืออุบาทมาก
เออจริง
ทุกวันนี้อ่ะฉันเล่าให้ฟังนะสมัยก่อนอรรถประโยชน์ของฉันน่ะ อย่างเดียวก็คือ ฉี่พอพาคิดว่าโอ๊ยชีวิต happy happy ค่ะ happy ทุกอย่าง ติดอยู่เรื่องเดียวค่ะ ฉี่การฉี่การปัสสาวะเป็นเรื่องเดียวที่ฉันคิดถึงเก่ามาก เป็นเรื่องเดียวเลยเพราะว่าอะไรสมัยก่อนพูดตรงนะ เรานั่งฉี่ตลอด แต่ถ้าเจอห้องน้ำสกปรกเราสามารถกดปุ่ม adapt ปุ๊บแล้วเรายืนฉี่ได้เลย ถึงแม้เข้าห้องน้ำผู้หญิงนะ
เออใช่ใช่
แต่พอผ่ากีปุ๊บนะ ไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำได้เพราะว่าห้องน้ำมันแบบ มันต้องนั่งอ่ะ
เออต่อให้ขี่ยังไงก็ต้องนั่ง
เราก็ ถูกต้องเราก็เลยเฮ้ยนึกถึงสมัยเรียนรอดออ่ะเราต้องฝึกท่าเฝ้าพระอินทร์นี่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยว
หรอกปะ
เก้าอี้ลมเก้าอี้ลมเก้าอี้ลม
ตูดเราจะไม่แตะใดๆทั้งสิ้นเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย
ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบไอ้นี่นะที่แบบกลวยกระดาษอะที่เหมือนว่าเขาให้เอามาแปะฉี่แล้วก็แบบมันก็ฉี่ก็เหมือนเป็นของผู้ชายอะโฆษณาใน Facebook อะ
เคยเห็นขึ้นโฆษณาแต่
เรา search อะไรมาถึงขึ้นโฆษณานั้นวะ
วิธี
แล้วคนที่ยิง ad ก็คือกู มึงเคยยิง ad ตัวนั้นด้วยเหรอ ไม่เคย